สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป YouTube คลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับด้วยการสังเกตเห็นหลายครั้งแล้ว มดมีความฉลาดมากๆในการที่จะเข้าไปจัดการเหยื่อนะครับ ถ้าเป็นเหยื่อที่อยู่นอก เหนือจุดอันตรายเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเข้าไปจัดการกับเหยื่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะจัดการกับเหยื่อได้เลย แต่ในสถานการณ์ที่มันมีกาวนะครับอันนี้คือกระดาษกาวที่ผมดักแมลงวันมาได้ ในกระดาษ ตรงนี้มันจะมีกาวที่เหนียวมากแปะติดอยู่นะครับ เราเห็นไหมครับมดเนี่ยมันช่วยกันหยิบนะมันลงมาจากดินแล้วมันไปหยิบเม็ดดินเล็กๆเนี่ยมาเรียง ต่อกันให้เต็มแล้วมันถึงจะเดินเข้าไปเอาเหยื่อนะครับเข้าไปจัดการกับเหยื่อ นี่คือความฉลาดของมันมาก กาวเนี่ยเป็นแหล่งอันตรายนะครับถ้ามันเข้าไปเนี่ยมันติดเนี่ยมันจะออกมาได้มันจะออกมาไม่ได้เหมือนแมลงวัน กาวจะติดขาของมด แมลงสาบแมลงวันหรืออะไรก็ตามหรือจะเป็นหนูเป็นนกนะครับ กาวพวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะดักสัตว์เหล่านี้หมด แต่ไม่สามารถดักมดได้เพราะมดมันมีสมองที่ยอดเยี่ยมนะครับตัวเล็กๆแค่นี้แต่สมองมันสุดยอดมาก มันเจอกับภัยอันตรายแบบไหนมันต้องหาวิธีจัดการกับภัยนั้นได้ แต่มันมาเจอกับกาวที่ถูกออกแบบมันอย่างเหนียวมากนะครับ แต่มันสามารถวิ่งไป แก้ไขปัญหาของมนุษย์เราได้ก็คือวิ่งไปเอาเม็ดดินมาวางบนกาวไปเอาเม็ดดินมาวางบนกาวนะครับหลังจากนั้นมันก็เรียงต่อกันให้เต็มมันก็จะเข้าไปที่เหยื่อนะครับแม้ มันเอาเม็ดดินมาต่อกันจนถึงเหยื่อปุ๊บมันเริ่มจากการกับเหยื่อทีละแถวทีละแถวทีละจุดทีละจุด แล้วพวกที่วิ่งไปเอาเม็ดดินก็วิ่งไปเอาเม็ดดินพวกที่จัดการกับเหยื่อก็จัดการกับเหยื่อเพราะมันมีเส้นทางเข้าไปหาเหยื่อได้แล้ว นี่คือความสุดยอดของมดครับ มันจะต้องมีสถาบันสอนมดอยู่ในรู คงต้องมีการสั่งสอนมาแล้วว่า ถ้าคุณไปเจอเคสแบบนี้คุณจะต้องทำยังไง กับ พื้นที่ก่อนเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยแล้วตัวเองถึงจะเข้าไปชาร์จเหยื่อได้ นี่คือความสุดยอดที่ผมเห็นแล้วผมทึ่งนะครับในการจัดการกับเหยื่อ โอ้สุดยอดมากเลยครับ มดเหล่านี้ต้องมีสถาบันในการเรียนรู้ในการสอน การทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับ ทีมไหนจัดการ แบบไหนนะเขาต้องวางแผนมากันด้วยดี ทีมนี้วิ่งไปเอาเม็ดหินมานะครับเม็ดดินมาครับเห็นไหมมันกำลังเดินเข้าไปเอาเม็ดดินเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยขาวๆเนี่ยหัวขาวๆมันไปหยิบเม็ดดินมาแล้วครับ พวกนี้มันวิ่งไปหยิบเม็ดดินมานะครับต่อขึ้นมานะครับนี่ ขึ้นมาเรียงเรียงเรียงนะครับ แล้วจะมี มด เพชฌฆาตนะครับนี่หัวดำๆใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่มาแล้วครับ นี่หัวหน้างานมาแล้วครับนี่ครับนี่ไงครับพวกหัวหน้าสั่งการมาแล้วครับนี่ครับหัวหน้าสั่งการใครไม่ทำงานโดน นี่ครับไปทำงานเร็วๆนี่ ครับหัวหน้ามดมาแล้วสั่งการแล้วครับนี่ หัวหน้ามดต้องเดินตรวจติดตามลูกน้องตลอดนะครับนี่ ทำไมต้องมีหัวหน้านี่เห็นไหม หัวหน้านี่คอยเช็คคอยดูแลใครไม่ทำงาน คอยกระตุ้นคอยสั่งการนะครับว่าพวกนี้ไปหยิบก้อนหินมาสิ ไอ้พวกนี้เข้าไปจัดการกับเหยื่อสิ มันคงจะเรียนกันมาในตำราของ สถาบันมันมาแน่ๆนะครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับ การจัดการกับเหยื่อต้องมีหัวหน้าทีมมาสั่งการผมเชื่อว่ามันจะต้องมี การส่งคลื่นอะไรบางอย่างไปกระเตือนเตือนสติมดตัวเล็กๆพวกนี้ให้ทำงานนะครับเห็นไหม เนี่ยมดตัวเล็กๆพวกนี้มันเข้าไป เอาก้อนดินมาครับเห็นไหมมันไปขนก้อนดินมาเห็นไหมโอ้โหเต็มไปหมดเลยขนก้อนดินมาครับ เอามาวางเรียงครับ วางเรียงครับต้องมีหัวหน้ามด คุมเชิงตลอดนะครับนี่ คอยไล่คอย กำกับมดทุกตัวต้องไปทำงานนี่ไปเลยนี่โอ้โหพวกนี้ขยันใหญ่ครับเอาก้อนหินก้อนดินขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหวางบน กาวนะครับวางบนกาวครับ มนุษย์เราสร้างกาวมาแต่มันมีสมองที่ฉลาดกว่า มันก็เอาก้อนหินก้อนดินมาวางก่อนที่มันจะเข้าไปทำกำจัดเหยื่อฮะ มันไม่ได้โง่ๆเหมือนแมลงวันเหมือนพวกหนูนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผม ถ่ายขึ้นมาเพื่อให้เห็นถึงความฉลาดของมด ก็วันนี้ผมคงจะ ถ่ายคลิปนี้ให้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ